นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียบอกว่าไปร่วมเฉลิมฉลองงานปีใหม่เขมรเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เสียมราฐ โดยเขียนที่ชื่อคลิปวิดีโอนะคะว่าสงกรานต์ 2024 เขาบอกว่าร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่ของเขมรเป็นครั้งแรกในชีวิต พวกเราอยู่ในจังหวัดเสียมราฐ ประเทศกัมพูชา เพื่อมาร่วมเฉลิมฉลองปีใหม่เขมรในปี 2024 แล้วก็ร่วมการเฉลิมฉลองสงกรานต์เสียมราฐเป็นเวลา 4 วัน พวกเรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเข้าร่วมงานปีใหม่เขมร สงกรานต์ในกัมพูชา หรือสงกรานต์ในประเทศไทย แต่ท้ายที่สุดเราก็เลือกที่จะร่วมเฉลิมฉลองสงกรานต์ในเสียมราฐ และเราดีใจมากที่ได้เลือกแบบนั้น ปีใหม่เขมร หรือปีใหม่กัมพูชา เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่สุริยคติในประเทศกัมพูชา ประจวบกับการเฉลิมฉลองที่คล้ายกันในประเทศไทย สปป.ลาว เมียนมา และประเทศอื่นๆในเอเชีย และยังมีประเทศอื่นอีกมากมาย โดยในวันแรกของเทศกาลปีใหม่เขมร คือวันที่ 13 เมษายน พวกเราจะมุ่งหน้าไปที่ปุ๊บสตรีทในเสียมราฐ ซึ่งเป็นที่ที่งานเฉลิมฉลองนั้นกำลังเริ่มต้นขึ้น โดยเฉพาะการเล่นน้ำ เราเดินไปรอบๆ แล้วก็พบกับผู้คนในท้องถิ่น ดื่มด่ำไปกับการเฉลิมฉลองปีใหม่ของเขมรในจังหวัดเสียมราฐ ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอของครีเอเตอร์คนนี้ก็บอกว่าเรากำลังฉลองปีใหม่ที่เสียมราฐ เทศกาลสงกรานต์เสียมเรียบ เราจะพาคุณไปเที่ยวพร้อมๆกัน วันแรกของเทศกาลปีใหม่เขมรเป็นวันที่เป็นทางการ ดูสิเรามีอะไรบ้าง สถานที่ต่างๆ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น แต่ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปที่เสียมราฐ สันกรานตา ตรงไปที่ปุ๊บสตรีท ฉันคิดว่ามันเป็นส่วนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเมืองเลย มีการเล่นน้ำ มีแป้งฝุ่น พวกเราได้ขับจักรยานผ่านผู้คนบางคน โดยที่หลายๆคนมีการเตรียมอุปกรณ์เล่นน้ำเอาไว้แล้ว เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน เรากำลังมาร่วมเฉลิมฉลอง ไปกันเถอะ อยู่ในช่วงเวลาที่สนุกสนานจริงๆ เอาละที่ปุ๊บสตรีท เสียมราฐ เรามีอุปกรณ์เฉลิมฉลองการเล่นน้ำปีใหม่เขมรแล้วนะ หวังว่าจะใช้งานได้จริง เราเดินไปจนสุดถนนปุ๊บสตรีทแล้ว เป็นแหล่งรวมดนตรีและมีกิจกรรมบางอย่าง มีการเล่นน้ำด้วยนะ ไม่มีใครเดินผ่านหน้าฉันไปเลย เอาดูสิ เหมือนจะเล็งเป้าหมายไปที่คนอื่น มีคนเล่นดนตรีอยู่บ้าง แต่ว่าน้อยเหลือเกิน ฉันรอนะ เผื่อจะมีใครมาเล่นน้ำกับฉันบ้าง โอ้ ตกใจจัง มีคนเล่นน้ำใส่ด้วย เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ เทศกาลเล่นน้ำนี้ มองออกไปสิ ฮัลโหล จนถึงตอนนี้เราอะท่องเที่ยวรอบโลกมา 10 เดือนแล้วนะ แล้วเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะไปเที่ยวรอบโลก 12 เดือนเลย ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่มาใหม่ที่นี่ คุณอาจจะสงสัยว่าเราเคยทำอะไรมาก่อน เราเคยไปเที่ยวเวียดนาม เราสัญญาว่าเราจะมีวิดีโอจากฮอยอัน มุยเน่ และโฮจิมินห์ซิตี้มาอีกนะ แต่ว่าหลังจากซีรีส์นี้นะ Khmer New Year ของเรามากันเถอะ โอ้ ฉันดีใจเหลือเกิน มีคนให้เครื่องดื่มฉันฟรี แต่ว่าฉันแน่ใจจ้ะว่าน้ำเนี่ยน่าจะสกปรกนิดนึงนะ เททิ้งซะหน่อยดีกว่า เดี๋ยวฉันจะป่วยซะก่อน กลัวว่าจะเกิดโชคร้าย ไม่อยากจะเป็นเหมือนคนอื่น ดูสิ ถนนเงียบๆแล้วนะ เราเดินผ่านไปผ่านมา เราเดินผ่านกลุ่มคน ไม่มีใครเล่นน้ำอะเดินกลับไปดีกว่า ไม่เป็นไร เงียบสงบดี แกล้งทำตัวเป็นกลมกลืนไปเลยละกัน ดูสิ มีคนเอาน้ำใส่น้ำแข็งเอาไว้ข้างหลัง เขาวางมันลง เรายังไม่ได้โดนมีใครมาเล่นแป้งกับเราเลยอะโอ้ ฉันไม่รู้สิ อุณหภูมิ 40 องศา นี่มันสวรรค์เลยนะเนี่ย ฉันอยากจะโดนรดน้ำบ้างจังเลย เรากำลังเดินเล่นอยู่ในเสียมราฐ จริงๆ ที่นี่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะ ถ้าฉันวิ่งไปจากที่นี่ อาจจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นก็ได้ โอ้ ฉันมีคนมาสาดน้ำแล้ว ว้าว ดีใจจังเลย ฉันหวังว่าพรุ่งนี้จะมีคนเล่นน้ำเยอะกว่านี้นะ หรือว่าจะมีแค่นี้เนี่ย อ้าว มีการแสดงโดรนบนท้องฟ้าสุดยอด เราตื่นเต้นจริงๆ มีการแสดงโดรน ฉันเคยเห็นแบบนี้ตอนที่ไปปารีสที่ดิสนีย์แลนด์นี่แหละ ดูสิ น่าตื่นเต้นจริงๆ มีกิจกรรมและเกมต่างๆให้ร่วมมากมายเลย เราจะมาอยู่ที่นี่นะ กัมพูชา อยู่ที่นี่ 4 วัน ดูสิ มีโอ่งน้ำวางอยู่ด้วย หลายๆคนถ้าอยากมาเล่นน้ำ สงสัยต้องมาเติมน้ำที่โอ่งนี้ด้วยแหละ มีคนขายเครื่องดื่ม เอ๊ะ เขาจะให้เราดื่มฟรีหรือเปล่าเนี่ย โอ้ รู้สึกเหมือนเทศกาลปีใหม่เนี่ย เหมือนจะเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะ คนยังน้อยอยู่อะ ดูสิ มีอะไรบ้าง มีคนมาสาดน้ำเราบ้างนะ แต่ดูไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่เลยอะ สงสัยที่นี่ผู้คนกำลังจะเข้ามามั้ง โอ้ มีคนสาดน้ำใส่เราอีกแล้ว เครื่องดื่มของฉันเป็นแบบนี้เลย ฉันกลัวจังเลยว่าฉันจะไม่สบายถ้าเกิดโดนน้ำกระเด็นเข้ามาที่เครื่องดื่มฉันน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร คิดว่าสนุกละกัน ฉันจะต้องป้องกันดวงตาของฉันไว้ก่อน เผื่อใครมาสาดน้ำใส่ดวงตาของฉัน เฉลิมฉลองปีใหม่เขมรที่เสียมเรียบสังกรานตา นี่คือวิดีโอที่เราถ่ายทำในวันนี้ ทุกๆวันของเทศกาลนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ฉันสนุกสุดๆ นี่แหละมาดูสิ มีการเล่นน้ำที่สำคัญ ปีใหม่กัมพูชาจะต้องมีแป้งฝุ่นนะ ที่สำคัญนะ เพราะว่าเดือนนี้ร้อนสุดๆเลยแหละ ฉันคิดว่าอาจจะเป็นสัญญาณสิ้นสุดของฤดูแล้งหรือเปล่า ที่ฤดูฝนเนี่ยน่าจะเริ่มขึ้นในไม่ช้านะ ตอนนี้กัมพูชาอุณหภูมิ 40 องศาทุกวันเลย ฉันว่าร้อนจริงๆ นี่แหละอาจจะทำให้หลายๆคนอยากจะออกมาเล่นน้ำสาดน้ำกันหน่อยเพื่อจะได้สนุกกว่านี้ซะบ้าง โอ้ มีคนสาดน้ำแล้ว เราจะเดินไปทางไหนดีเนี่ย ลองดูละกัน วันนี้จะแวะมาที่ตลาดกลางคืน แต่เราคงจะไม่เดินถึงโต้รุ่งนะ เพราะว่าไม่ได้หิวเท่าไหร่ เราแค่ลองเดินเล่นๆ คืนแรกก็มีการเล่นน้ำบ้าง แต่ไม่รู้ว่าวันถัดไปจะมีคนเล่นเยอะกว่านี้หรือเปล่า เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะมาท่องเที่ยวนี่แหละ แล้วก็จะมาดูคนในท้องถิ่น สบายๆ มาดูว่ามีส่วนร่วมอะไรกับเขาได้บ้าง ฉันสัญญานะว่าคุณจะได้เห็นการผสมผสานและกิจกรรมหลายๆอย่างที่กัมพูชานี้แหละ งานเฉลิมฉลอง มีประเพณีอะไรบางอย่าง ผู้คนกำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วละมั้ง ในกรุงพนมเปญก็เลยค่อนข้างที่จะเงียบในช่วงเทศกาล สงสัยคนอื่นเขาจะกลับบ้านกันไปหมดแล้ว หลายๆคนคงอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว สงสัยในจังหวัดเสียมราฐเนี่ยน่าจะมีคนต่างถิ่นเยอะแหละ หมู่บ้านต่างๆก็ค่อนข้างเงียบนะ โอ้ น้ำ ทำไมบางคนที่เอาน้ำมาสาดฉันก็เย็น ฉันไม่ชอบน้ำเย็นๆเลย เพราะว่าอากาศที่นี่ร้อนมาก เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็เย็น ตอนนี้มีคนเล่นน้ำบ้าง แต่ว่าน้อย ในที่สุดฉันก็คิดว่า เราคงจะพักก่อนดีกว่าวันนี้ ดูสิ เหมือนกับมีกิจกรรมอะไรที่เขากำลังจะจัดขึ้นนะ แต่ก็ไม่รู้สิ วันนี้ฉันตามไม่ทันเลยอ่ะ ฉันคิดว่าเราน่าจะมีช่วงเวลาอีกหลายๆวันแหละ เดี๋ยวยังไงลองดูละกัน ที่ตลาดโต้รุ่งเนี่ย ในกัมพูชาไม่อนุญาตให้เล่นน้ำนะ ฉันคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีขายอาหารอยู่ แต่ว่า ฉันเหนื่อยมากละ วันนี้ออกมาตั้งนานแน่ แต่ว่าคิดว่าช่วงกลางคืนน่าจะมีกิจกรรมสนุกๆอยู่ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราลองไปดูเพิ่มอีกทีหนึ่งดีกว่า ฉันคิดว่าฉันจะไปที่ Palace Garden น่าจะมีหลายๆอย่าง มีกิจกรรมริมน้ำ เดี๋ยวเราจะลองไปหาประสบการณ์ที่นั่นดูนะ จริงๆ วันนี้ก็ถือว่ามีช่วงเวลาที่ดีแหละ ริมแม่น้ำมีขายอาหารบ้าง มีอาหารให้เลือก ก็ดูน่ากินอยู่นะ แต่ว่ายังมีคนเล่นน้ำอยู่ในทุกที่เลย อาหารฉันดูแล้วคิดว่า ก็น่าจะเจ๋งดีอะวันนี้นั่งรถตุกๆสบายๆนะ ยังไม่ได้มีอะไรแออัดมาก แค่นี้นะ โดยในคลิปนี้นะคะก็ได้มีบางคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าสวัสดีปีใหม่นะ รู้ไหมว่าน้ำเนี่ยใช้ชำระล้างปีเก่า ส่วนแป้งคือการนำพรปีใหม่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า Happy มหาสังกรานตา Cambodia บางคอมเมนต์ก็บอกว่ากัมพูชามีเอกสารประจำชาติของกัมพูชาว่าปีใหม่เขมรเริ่มต้นการเฉลิมฉลองการสาดน้ำในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1แห่งอาณาจักรเขมรแล้วก็พบพระแก้วมรกตจากศรีลังกาจากนั้นก็เริ่มเฉลิมฉลองการล้างพระพุทธรูปในคริสต์ศักราช 1040 หลังจากนั้นในช่วงศตวรรษที่ 11 กัมพูชาก็มีการเล่นสาดน้ำบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละงานปีใหม่เขมรที่เพิ่งจะใช้คำว่าสงกรานต์เป็นครั้งแรกขอให้คุณมีความสุขนะสวัสดีปีใหม่ 2024 โอ้โจชนำทำไม